สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆเดนิวออนไลน์ทุกคนค่ะ พบกับวันหยุดที่อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะตอนนี้นะคะ เรามีโอกาสได้คุยกับสองหนุ่มสุดฮอตซึ่งเป็นคู่จิ้นที่กำลังจริงๆเขาดังจากเรื่องธารไทป์สองแล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะมีซีรีส์คู่กันอีกหนึ่งเรื่องที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องจาน้องเฟิร์สไปคุยกับเขากันค่ะ เย้
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าเฟิร์ส
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆเรียนอยู่
ค่ะรบกวน
นะครับ
เย่ทักทายแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับ
แนะนำตัวกันได้เลย
สวัสดีครับ ผม japhachara ครับ
ครับผมสวัสดีครับผม firstchalongrat นะครับ
เย่ตบมือต้อนรับนะคะก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจมากๆเลย ตอนนี้กำลังอยู่กับหนุ่มสุดฮอตเนาะเพราะว่าเรื่องที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ที่คู่กันอีกนี่คือ มีความหลายๆคนแซวว่าจะต้องปังมากๆแน่เลย เรื่องชื่อว่าอะไรยังไงคะ
ชื่อว่า Don't Say No The Series ครับผมเมื่อหัวใจใกล้กันครับ
ใช่ครับ
ค่ะอย่างนี้ถามถึงตัวละครที่เราแสดงแล้วก็ character เบื้องต้นเป็นแบบไหนบ้างเริ่มที่หนูจาเลยจ้า
ครับ character เบื้องต้นของเลโอนะครับก็เลโอเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆเก็บความรู้สึกครับ ไม่ชอบสุงสิงกับใครครับ แต่ว่าเมื่อเขามีเขาเรียกว่าให้ใจกับใครไปแล้วอย่างเงี้ยครับเขาก็จะให้เต็มร้อยหรือว่าให้เกินร้อยเลยครับ ใช่
ว้าวทางเฟิร์สล่ะคะ
ครับของตัวเฟียสจริงๆมันเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนไปครับจากซีซั่นที่แล้วครับจากจากคนที่เป็นคนที่แบบไม่กล้าบอกรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เขาก็ได้เป็นเป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาซีซั่นเนี้ยเขาก็จะมีเริ่มมีมีเพื่อนมีสังคมมีพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจะเรียกว่าอืมค่อนข้างมีหลายมิติเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอย่างตัวละครแต่ละคนที่ได้รับเนี้ยค่ะมีความใกล้หรือต่างกันยังไงบ้างกับตัว
อืม
เราเอง
ตัวละคร
จ้ะ
ของผมค่อนค่อนข้างที่รู้สึกว่าก็ไม่ไม่ถึงขนาดไกลหรือว่าไม่ถึงขนาดใกล้ครับก็มีความแตกต่างบ้างอย่างเช่นที่ชัดเจนเลยคือเสียงครับคือพอเข้า character หรือเข้าถ่ายอะไรเงี้ยผมจะเป็นเลโอทันทีดูได้อย่างแรกเลยคือดูจากเสียงครับใช่แล้วก็มีอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเลโอเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก็บไว้ข้างในแต่ผมแต่ว่าผมอะก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเก็บไว้ข้างในขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับใช่
อืม อืม อืมค่ะ
ครับก็ส่วนของเฟิร์สเอาจริงๆตอนเนี้ย
เหมือน เป็น
ครับ
คนแบบเรียโอเป็นคนไม่พูดเหรอคะโอเคค่ะต่อเลยค่ะเฟิร์สขอโทษทีค่ะ
อะไรนะครับ
ครับ
<laughs> ที่ถามบอกว่าตัวละครของจานี่คือเหมือนแบบเก็บไว้ไม่ค่อยพูดเหรอ
อ่าคือจริงๆของเฟิร์สตอน
อืม
โอเคไม่เป็นไรค่ะต่อเลยต่อเลยสัญญาณอาจจะ
ใช่
delay นิดนึงจ้า
สัญญาเลย
ครับก็จริงๆของเฟิร์สเฟิร์สว่าตอนแรกมันค่อนข้างจะต่างจากตัวเฟิร์สมากแต่พอเราเหมือนเราได้เล่นมันไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าสองคนทั้งเฟียสทั้งเฟิร์สแบบเริ่มคล้ายๆกันแล้วเริ่มแบบมี character ที่คล้ายกันนะครับ
จ้า
จริงๆบางทีเราไปแสดงอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเฟิร์สบางทีเราเอาตัวเฟียสออกมาในโลกจริงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่จริงๆก็คือเรียกว่าสองตัวละครมีความเหมือนกับของเราทั้งคู่เลยถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อย่างต้องถามว่าตัวละครที่ได้รับเนี่ยยากหมายถึงว่าตัวเองอะคิดว่ามันยากประมาณไหนถ้าให้ระดับสิบเลยหนึ่งถึงสิบสำหรับจาคิดว่าตัวเนี้ยยากประมาณไหน
ให้สักแปดแล้วกันครับ
ทำไมถึงแปดเลยคะ
เพราะว่ามันยังมี ใช่ครับมันมันยังมีบางจุดที่เรารู้สึกว่าเรายังเรียนเรายังไม่ได้เข้าใจเขาอะครับแบบว่ามันความรู้สึกที่เราอาจจะไม่เคยเจอหรือว่าบางทัศนคติเขาที่เราอาจจะยังไม่เข้าไม่ถึงเพราะว่ามันค่อนข้างต่างจากตัวเราในระดับระดับหนึ่งเหมือนกันครับก็ผมผมมองว่า character ก็ยากเหมือนกันครับ
อืมค่ะอย่างเฟิร์สล่ะคะหนึ่งถึงสิบให้ความยากเรื่องนี้เท่าไหร่ดี
จริงๆเฟิร์สคิดว่าเฟิร์สให้ประมาณห้า สำหรับเฟิร์สนะเพราะว่าเฟิร์สคิดว่าเฟิร์สอะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฟียสอะเป็นคนยังไงแล้วอย่างที่บอกว่าบางทีมันกลายเป็นเฟิร์สบางทีกลายเป็นเฟียสอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์สเฟิร์สเริ่มเข้าใจในตัวละครแต่ถ้าพูดใน
อืม ค่ะ อ๋อ
part การทำงานเฟิร์สว่ามันมันยากขึ้นเยอะประมาณเก้าได้ครับรู้สึกว่ามันเรามันรายละเอียดเยอะมากครับ
อืม ค่ะอย่างเรื่องนี้คือมาคู่กันอีกรอบหนึ่งจริงๆการทำงานร่วมกันต้องจูนอะไรกันอีกไหมคะ
อืมก็มีบ้างนะครับพอมันกลับมาเขาเรียกว่า character มันไม่ได้เป็น character เดิมอะจากเรื่องที่แล้วอะครับเพราะพอดีว่า
อืม
เพราะว่ามันแบบตัวละครมันโตขึ้นนะครับ character ต่างๆมันจะชัดขึ้นด้วยครับแล้วก็เราเวลาเรามามาเจอกันหรือว่าคุยกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องจูนกันสักนิดนึงครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับครั้งแรกที่เราเจอกันครับใช่
อ๋อ แต่ก็คือเรียกว่ามีความสนิทนิดนึงแหละเนาะทำให้แบบว่าง่ายขึ้นในการพูดคุยกัน
ครับ
ใช่ครับ
อย่างเฟิร์สล่ะคะมาร่วมงานกับพี่จาอีกรอบนึงเนาะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจฮะ <laughs> ก็ดีใจครับดีใจได้ได้ร่วมงานกับกับเพื่อนที่เราแบบเคยแสดงด้วยได้เรียกได้ร่วมงานกับคนที่เราสนิทอะไรเงี้ยครับเราจริงๆถามว่าจูนเพิ่มไหมเราจูนเรื่องงานมากกว่าครับเพราะว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มันมัน character มันยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับซีรีส์ที่เราแสดงมันมันมีความซับซ้อนมากขึ้นเราก็เลยต้องแบบเออคุยกันเรื่องนี้มากขึ้นครับ
ใช่ครับ
อืมอย่างเห็นเรื่องตอนแรกที่ปล่อยปกมาเป็นภาพขาวดำที่เหมือนหันหน้าคู่กันแฟนๆหวีดหนักมากสำหรับคู่เราจริงๆแค่ปล่อยโปสเตอร์กระแสดีอย่างนี้เราสองคนเป็นยังไงบ้าง
ก็
ก็
ดีใจครับดีใจรู้สึก
ใช่ครับ
ค่ะ
รู้สึกแบบมันชื่นใจเพิ่มแบบมันรู้สึกมันให้ power เราอะครับ
ใช่ครับอย่าว่าแต่เป็นแฟนแล้วพี่อยากดูผมผมก็ยังอยากดูอยากดูตัวเองเหมือนกันใช่ใช่ครับ
<laughs> อยากดูเหมือนกันอยากดูเหมือนกัน
แสดงว่าถ่ายไปแล้วยังไม่ได้แอบดูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ดูก็ดู
ไม่มีใครเคยเห็นเลยเหรอ
อินที่ถ่ายครับแต่ยังไม่ได้ดูแบบภาพรวมทั้งหมด
อ๋อยังไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้เต็มๆที่แบบเป็นชัดๆอะไรอย่างนี้เลย แต่จริงๆเรื่องนี้จริงๆเส้นเรื่องถ้าจะบอกว่ามันเป็นแนวแนวไหนคะแบบแนวแบบโรแมนติกดราม่าหรือโรแมนติกล้วนหรือ comedy ล้วนหรือเป็นแบบไหนเอ่ย
อืม
จริงแล้วผสมกันเนาะ
ใช่
เหมือนกับ เท่าที่ อย่าเรียกว่าเท่าที่ต้องเรียกว่าจริงๆแบบมันผสมทั้งดราม่าโรแมนติกแล้วก็ comedy นะผมว่ามันมีมันมีมันค่อนข้างมีครบนะผมว่านะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ อย่างเรื่องนี้จริงๆแบบหลายๆหลายๆคนเนาะแบบว่าเหมือนถ้าเป็น part ต้องบอกว่าเป็น part ชิลๆเพราะดูจากชื่อ ถ้าดูจากชื่อเราจะเข้าใจว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะโรแมนติกที่แบบจะต้องเป็นพ่อแง่แม่งอนเนาะ part ตัวเนี้ยค่ะ เยอะไหมในเรื่อง
อืมพูดก็ว่า spoil
อะไรนะคะ
ไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวรอดูครับรอดูรอดูครับ
ใช่ครับบอกบอกบอกไว้เลยว่าแล้วกันครับ
แต่มันก็มีแหละ
เอ้ย
เอ้ย <laughs> อ่ะแต่คือจริงๆ คือเรียกว่าอย่างที่บอกเลยสัดส่วนทุกอย่างคือครบเหมือนกันหมดถูกไหมคะ มีความกลมกล่อมในเรื่อง
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วแล้วถ้าเป็นถามเราสองคนว่าอันไหนที่ยากที่สุดใน part การแสดงในเรื่องนี้นะคะอย่างเช่นสมมติของจาอาจจะบอกว่ายากตรงดราม่าของเฟิร์สยากตรงโรแมนติก จริงๆสองคนดูแล้วยากส่วนไหนคะ
อืม
จริงๆมันยากทั้งหมดเลยเนาะเอาจริงๆแล้วมัน
ใช่ครับ
ยากทั้งหมด
เหมือนกับว่า มันแบบ คือพอพอเรามาเป็นตัวหลักเนี่ยมันเหมือนว่าหลายๆอย่างอ่ะมันจะต้อง เรียกว่ามันละเอียดขึ้นดีกว่า
ใช่
ใช่มันกลายเป็นว่าเราต้องเล่นทุกอย่างให้ละเอียดเล่นทุกอย่างให้เป็นอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบยากไปหมดเลยครับ
ค่ะ อื
ใช่ครับ ก็
ม
ผมเหมือนเหมือนเฟิร์สครับก็คือหลายๆสิ่งผมรู้สึกว่ามันเก็บรายละเอียดเยอะมากเพราะว่าทุกคนทีมงานก็ตั้งใจแบบให้เรื่องนี้มันออกมาแบบสมบูรณ์แบบอะเนาะแบบทั้งภาพอะไรมันจะแบบมีความแปลกใหม่มีความน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวผมยังรู้สึกกดดันเลยในการที่จะแบบว่า
ครับ
ในการเล่นหรือว่าในการที่จะแบบ เขาเรียกว่าการที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกกดดันเหมือนกันครับใช่
ค่ะ อย่างเรื่องนี้อย่างที่บอกเป็นตัวหลักเลย หลายๆคนแบบค่อนข้างคาดหวัง ตัวเราเองจริงๆ
ครับ
พอความคาดหวังของทุกคนมันสูงเรากดดันไหมคะ
กดดันมาก ปกติครับปกติใช่ครับ
รู้สึกกดดันมากเพราะอย่างที่อย่างที่บอกตอนแรกคือแบบคือพอปล่อยโปสเตอร์ไปปุ๊บโอ้โหทุกคนแบบพิมพ์มาว่าอยากรอดูรอดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
เราเราก็อยากดูแต่แบบอีกใจนึงก็รู้สึกกดดันกลัวออกมาไม่ดีครับแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่กันมากเลยครับใช่อยากให้มันออกมาอยากให้ทุกคนชอบครับใช่
ค่ะ อย่าบอกแค่ feedback ตอนนั้นเลยค่ะ แค่ feedback ตอนนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่แฟนๆก็บอกอยากดูค่ะ บอกไม่ได้เลยเหรอคะ ว่าจะเป็นแนวไหน
อืม ไม่ได้เลย
เออ ปอย
ในนี้บอกคิดถึงที่สุดนะคะ พี่จาพี่เฟิร์สทักทายแฟนๆได้นะ
เออ
<laughs> ครับครับ
คะ เอ๊ะ อันนี้จริงๆเขาถามว่าช่วงเวิร์กช็อปจริงๆเป็นยังไงบ้างคะด้วยความที่ตอนนี้ก็มีโควิดเนาะ หลายอย่างมันก็ต้องยากขึ้นทางเราเองเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้หมายถึงช่วงเวิร์กช็อปเหรอครับ
ฮัลโหล
หมายถึงช่วงครับ
ใช่ค่ะช่วงเวิร์กช็อปเป็นยังไงกันบ้างหมายถึงแฟนๆบอกว่าคือด้วยความที่มันจะต้องดูเหมือนเขาเรียกอะไรนะคะเหมือนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมาเจอมาเวิร์กช็อปมาอะไรกันต่างๆในช่วงโควิดมันยากขึ้นไหมในมาตรการต่างๆเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆเราเวิร์กช็อปไปนานแล้ว
อืมค่ะก่อนโควิดเหรอหรือว่ายังไงคะ
ครับ ใช่เอ่อ ตอนที่สถานการณ์มันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับเราเวิร์กช็อปกันมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือช่วงนั้น
ที่เหลือเป็นที่เราทำการบ้านกันเองแยกกันทำการบ้านมากกว่าครับว่าแต่แต่ละตัวละครเป็นยังไง
ครับผม ครับ
อืมแต่เรียกว่าก็คือทุกอย่างมันก็โอเคดีแหละ smooth อันนี้จะถ่ายหรือยังหรือว่ายังไงคะหรือว่าอยู่ในช่วงไหน
อ๋อยัง อ๋อตอนนี้ถ่ายจบแล้วครับ
ถ่ายจบแล้วก็คือทุกอย่างตัดต่ออะไรเรียบร้อยหมดเลยรอ on air อย่างเดียวเนาะ
อ๋อหมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าจบเป็นเขาเรียกว่าเป็น อี พี ครับบางบาง อี พี อะคือถ่ายจบแล้วแต่ว่ายังยังถ่ายไม่ไม่ได้ทั้งหมดครับ เพราะว่าตอนนี้ก็จะประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อื ม
แล้วครับใช่
แต่ก็คือโอเคหมดทุกอย่างราบรื่นตามนั้นเลยที่บอกมาทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วอย่างนี้อย่างด้วยความที่ถ้าให้ความสนุกล่ะแฟนๆคิดว่าเราจะได้เจออะไรกับเรื่องนี้เรียกว่าจุดเด่นจุดแข็งของเรื่องนี้ล่ะ
คือเราจะได้ อ่ะพูดก็หาว่า spoil อีก อะไรก็ spoil หมด
เออ
เอาเป็นว่าอย่างนี้นะเอาเอาเป็นว่า
ถ้าสัญญาณไม่ดีบอกพี่ได้นะคะ
เอาเป็นว่ามันมีครบมีครบทุกอย่างคือแบบ
เสียงมันสั่น
สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็นครับผม
อื
ใช่
ม ได้ค่ะก็คือเตรียมตัวดูในนี้ได้เลยเนาะจริงๆแป๊บนึงนะคะพี่จะบอกว่าถ้าสัญญาณไม่ดีบอกพี่หน่อยนะเสียงมันสั่นมากเลยในนี้
ครับผม ครับ
อ่ะอันนี้มันดีเลย์นิดหน่อยครับ
สักครู่นะคะ ใช่พี่ก็รู้สึกว่ามัน delay กับสั่นๆขออภัยแฟนๆแป๊บนึงนะคะแต่ว่าได้อยู่โอเค ถามถึงพอเวลาเล่นด้วยกันอย่างที่บอกมันมีความใกล้เคียงกับเฟิร์นแล้วก็จายังเขินกันอยู่ไหมเวลาเล่นถ้าเล่นฉากน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มันก็ต้องเขินเป็นธรรมดานะผมว่าจริงๆแล้วมันเขินทุกซีนแหละครับ โดยเฉพาะแบบอ่ะอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่พูดไม่พูดเอาว่าเขิน
อ่า โอ้โห
ตลอดเลย
พี่ก็อุตส่าห์
<laughs>
ตลอดเลย
จะให้เราหลุดไม่หลุด
คุณ
ตลอดไม่
เลย
คุณตลอดเลยอ่ะ
ไม่พูดละไม่พูดละ
จริงเหรอไม่ spoil ไม่หยุดไม่สักนิดเลยเหรอแต่ว่าก็คือเขินกันแหละปกติถูกไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
นี่กัดฟันเลยนะไม่ได้ spoil ไม่ได้เลย
<laughs>
อย่างอันก่อนเราก็ฟินแล้วเนาะอันนี้มันจะฟินขนาดไหนให้เลเวลมันเท่าไหร่ดีอะ
อืมผม
คุณว่าขนาดไหน
ให้เต็ม
ให้เต็มเลยเหรอ
ให้เต็มเลยฮะ
เต็มร้อยเลยใช่ปะ
เต็มเต็มเท่าไหร่
สิบให้สิบ
พี่
อืม
พี่ตาโตเลยนะ
อ่าผมให้สองร้อยสิบเลยป่ะ
อ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
ผมให้ มากกว่าร้อยผมว่ามากกว่าร้อยอีกป่ะผมว่ายังไงโหเพราะว่าเรื่องนี้เราตั้งใจกันทำมากๆมันมีครบรสทุกอย่างเลยก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงใช่ไหม
เออ ครับ
แสดงว่ายังไงก็มีอัดแน่นทุกอย่างทุกอารมณ์เหมือนที่บอกไปแต่ไม่หลุด spoil สักคนเลยนะ <laughs> ที่พี่พูดมาเนี่ย
หลุดไม่ได้จริงๆครับ <laughs> ต้องรอดูจริงๆครับ
อืม
ได้
ว่า
แล้วบรรยากาศการร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะการทำงานร่วมกัน
อืม ก็ทุกคนก็รู้สึกว่าแบบทุกคนเข้ากันได้ดีมากครับก็แบบมีนักแสดงใหม่เข้ามาด้วยยังมีตัวละครใหม่เข้ามาอีกโอ้โห แล้วตัวละคร เข้ามาเสริมในเรื่องกันแบบผมว่า ผมว่าสนุกอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องเราเนี่ยมันมีครบรสใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องต่างๆทั้งดราม่าทั้ง comedy ทั้งแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราติดตามดีกว่าผมว่าเข้มข้นแน่นอน
อืมเฟิร์สล่ะคะอย่ากัดฟันค่ะลูกต้อง spoil นิดนึงละ
นี่คือถ้ากัดฟันนี่คือกัดฟันแล้วนะแต่ก็ไม่ได้จริงๆฮะก็เป็นอย่างที่จาบอกครับ ทุกอย่างมัน
อืม
ครบรสเข้มข้นแน่นอน จริงๆเราก็อยากดูเราก็อยากดูเหมือนกันครับใช่แต่ว่าเราก็รอดูพร้อมกับแฟนๆกันครับ
ใช่
อืมค่ะและอย่างตัวละครที่เราได้รับจริงๆให้คติหรือให้ข้อคิดอะไรบ้างหลังจากที่เราแสดงมันไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานมันทำให้ผมเป็นคนที่ ละเอียดมากขึ้นครับ ใช่เป็นคนที่
อ๋อ
เป็นคนละเอียดเป็นคนที่แบบมีความใส่ใจมากขึ้นเอาจริงๆผมว่าการทำงานมันสอนเราตลอด
อืม
ครับ
อืม
ใช่ แล้วผมก็เหมือนว่าการที่เราได้ได้รู้จักตัวละครมันเหมือนเปิดทัศนคติเรามากขึ้นนะครับเราได้เรียนรู้ทัศนคติได้หลายๆหลายๆตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนเข้าใจในสิ่งต่างๆมากขึ้นด้วยมันก็เป็นส่งผลดีต่อเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม อย่างอย่างพัฒนาการการแสดงแต่ละ อี พี ที่ผ่านมาในเรื่องเก่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเราแบบอย่างจาและเฟิร์สก็มีพัฒนาที่ดีมากๆจริงๆในไอดอลในการแสดงของเราสองคนมีมองใครเป็นพิเศษที่ดึงคติหรือว่าดึงวิชาเขามาใช้ไหมคะ ถ้าดีเลยขอโทษนะคะ
ไอดอล
ใช่
อืม เป็น
เอาจริงๆผม
เฮ้ย
ผมแบบผมดูละครเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้ว ไม่มีตายตัวเพราะผมดูไปเรื่อยครับผมดูนู่นดูนี่อย่างเงี้ยเราเอาของแต่ละคนมาใช้ในซีรีส์เอามาใช้คนนี้แบบผมชอบแบบนี้ผมอยากลองมาแสดงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ได้
อืมอย่างจาละค่ะ
ผมก็คล้ายๆเฟิร์สเลยครับอย่างเช่นแบบคือมันแล้วแต่ว่าบทบาทแต่ละเรื่องว่าเขาได้รับเรื่องไหนนะครับอย่างเช่นเรื่องนี้เราชอบเราก็จะดูเป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
แล้วก็สมมติในเรื่องนี้มันคล้ายกับอาจจะคล้ายกับตัวเราหรือคล้ายกับ character เราก็ดึงบางส่วนเนี้ยมาใช้กับตัวเราด้วยครับ
อืมก็เลยเป็นเรื่องใกล้ตัวที่อาจจะแบบหยิบยกจากสิ่งต่างๆมาใช้ได้มามาลองในเกี่ยวกับการแสดงเนาะ
ใช่
อย่างนี้หลายๆคนก็มีร้องเพลงกันไปในเรื่องเราจะมีแอบมีร้องเพลงประกอบละครหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
บอกแล้วอ่ะ
บอก
นิดเดียวขอแค่นิดเดียวอ่ะ หน่อยแล้วกันเนาะ
โอเค
นี่กัดฟันจนปากเลยเลือดออกหมดแล้วนะ
<laughs>
อ่ะมีนิดนึงครับมีนิดนึงมีมีครับมี
ใช่ครับ
อ๋อมีมีร้องเพลงคู่กันอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ว่าก็ต้องรอใช่ไหมว่าเป็นเพลงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นครั้งแรกไหมคะที่ร้องเพลงแบบนี้เลย
อืม
ใช่ครับใช่
ผมผมเนี่ยผมนี่เป็นครั้งแรกเลยครับแบบไม่เคยร้องเพลงมาก่อน แต่ว่า
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมอ่ะ
ทำเพื่อเรื่อง ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับแล้วรู้สึกกดดันเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนที่แบบร้องเพลงเป็นประจำอยู่แล้วแต่ผมมาเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มั่นใจในเสียงของตัวเองแต่พอมาได้มาร้องเนี่ยมันก็รู้สึกว่าปลดล็อกมากขึ้นครับใช่
อืม
แต่
อืม
เราสองคนก็ออกทำออกมาตั้งแบบอยากให้มันออกมาดีครับเพราะเราสองคนตั้งใจให้มันออกมาดีมาก
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะเราติดตามนะครับ
ได้ค่ะอย่างเฟิร์สล่ะคะร้องอันนี้ร้องคู่เลยน่าจะง่ายแหละสำหรับเฟิร์ส
โอ้จริงๆก็
<laughs>
ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเหมือนกับมันเป็นมันเป็นอะไรที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทำการบ้านอะไรอย่างงี้ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากครับผมใช่
อืมแต่ยังไงก็ต้องแอบดูในนู้นเนาะ
ใช่ต้องอืมผมรู้เลยพี่
<laughs> ไม่ spoil
พี่ไม่ได้พี่จะให้ผม spoil ขนาดนั้นไม่ได้
ได้ค่ะอ่ะจริงๆสองคนเราเราเห็นตลอดเลยว่าแบบแฟนคลับเยอะขึ้นจริงๆอย่างวันเนี้ยแฟนคลับก็มาให้กำลังใจเยอะมากทั้งดูสดแล้วก็ดูในทวิตเตอร์จริงๆแฟนคลับเราเพิ่มขึ้นปลื้มไหมคะ
ดีใจครับบอกว่าดีใจแล้วก็
ดีใจมากเลยครับ
มันเหมือนมันเป็นอะไรที่ฮิลเป็นอะไรที่แบบเพิ่มพลังให้กับตัวเราตลอดเลยทุกครั้งที่เราได้เห็นข้อความพวกเนี้ยเราแบบ
ใช่
มันมีพลังที่จะทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
ก็จริงๆก็อยากขอบคุณเนาะคอยเป็นกำลังใจให้กันตลอด
อืมทางจาล่ะ
ใช่ผมก็เหมือนเฟิร์สครับเวลา
จาล่ะคะ
เออแฟนคลับมันเหมือนว่าว่าเขาช่วยฮิวเราแบบว่าสมมติในช่วงช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหงาเหงาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูจะไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีกำลังใจในการทำงานนะในการที่เราทำการบ้านเพื่อที่จะเตรียมตัวไปถ่ายต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อย่างตอนนี้มีโควิดเราก็อาจจะสื่อสารกับแฟนๆทางโซเชียลเล่นบ่อยไหมคะหมายถึงว่าพูดคุยหรืออัปเดตอะไรต่างๆกับแฟนๆบ่อยขนาดไหนเอ่ย
ใช่
ก็
ก็อืม
มีบ้างนะมีบ้างจริงๆแล้วก็แบบอาจจะมีแบบอ่าไลฟ์เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแก้เหงาบ้างครับผมก็มันก็เนอะ
ใช่ ใช่ อืม
ผมเป็นขี้เหงาอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ส่วนผมก็
ออกก็คือเหมือนเล่นปกติ
ใช่
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะหมายถึงคุยกับแฟนๆปกติ
ใช่ครับ
ก็
โอเคทางจาบ้างเลยจ้า
ครับของผมก็
ทางจาเลยจ้า
ก็จะมีแบบอัปเดตบ้างหรือเข้าไปเข้าไปอ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ยในทวิตหรือไม่ก็บางคนแบบเฟิร์สไลฟ์หรือว่าคนอื่นไลฟ์เงี้ยผมก็จะเข้าไปแจมไปแกล้งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออและอย่างแฟนๆพี่แอบเห็นเหมือนแบบมีบ้านคงบ้านคู่อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบมี cap moment น่ารักของเราสองคนมาจริงๆพอแค่ดูอ่ะมันยังเขินไหมอะหรือว่าแบบต้องเจอกันจริงๆคุยกันเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ก็เราเห็นบ้างเราก็เขินเนาะแล้วแบบอุ้ย
ครับ
moment อะไรอย่างงี้แบบอุ้ย
ใช่
โมเมนต์
เราก็เขินเหมือนกันนะจริง
อืมมันมันก็แบบเขาเรียกว่าเราก็ไม่รู้ตัวเนาะมันรู้ตัวอีกทีมันก็แบบเออมันมาทางรูปแล้วแล้วก็แบบเออบางทีก็
อืม ใช่ คือจริงๆเราดู feedback บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่แล้วก็คอยดู
แสดงว่าแอบเข้าไปดูแท็กตัวเองแน่เลย
ก็มัน
นี่ครับ
ก็ต้องมีอยากจิ้มเข้าไปดูคือจริงๆเราอยากเราอยากรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
อืมก็ดูว่าแฟนๆเมาท์มอยอะไรถึงเราเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
มีสิ่งหนึ่งที่แอบเขียนมาเหมือนกันพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันทำไมจาถึงต้องใช้รูปแบบว่าฮาฮาในทวิตเตอร์ตัวเองด้วยอะลูก
อ๋อ
<laughs> อันนี้เขาบอกทำไมพี่จาดูเกรียนจังครับ
ก็ <laughs> ว่ามัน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 ตลกดีอะมันเป็นช่วงที่มันเป็นช่วงที่อาจจะเป็นแบบช่วงโควิดมันเป็นช่วงที่ซบเซาอะไรผมก็อยากให้ รูปผมเป็นส่วนหนึ่งให้แบบ happy ขึ้นแล้วกันครับแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอย่างอันนี้แฟนๆอยากรู้เหมือนกันว่าเราจริงๆอ่ะเราเป็นคนคุยเก่งแบบนี้สมมติถ้ามีเวลาไลฟ์กับแฟนๆใช่ไหมคะเราจะเป็นคนคุยเก่งหรือเราจะเป็นคนตอบแฟนๆเก่งแบบแซวกับแฟนๆเก่งมากกว่ากันค่ะ
อืม
หมายถึงว่า
สำหรับเฟิร์ส
หมายถึงว่าเราจะคุยกับแฟนๆแบบแซวเก่งแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่หมายถึงว่าเวลาแบบเหมือนเรามี react กับแฟนๆนะคะหลายๆคนอาจจะแบบเป็นคนคุยเก่งผ่านทางไลฟ์สดแบบโอ๊ยแฟนๆทักมาหรืออีกคนนึงเป็นคนชอบ พิมพ์คุยกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางหนูสองคนเป็นยังไงบ้าง
คือเอา เอาจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่เราจะคุยเราสามารถจะพูดคุยแฟนๆได้คงเป็นทางไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าอ่ามีการแบบตอนที่เราพิมพ์ตอนที่เราไลฟ์มันก็จะมีข้อความใช่ไหมครับเราก็จะมีเป็นการตอบเป็นการเล่นเป็นการอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ใช่ครับ
อืม จ้าละจ้า
ก็เหมือนเฟิร์สนะครับแบบว่าในการไลฟ์อะไรเนี่ยผมจะผมจะคอยเข้าไปอ่านว่าแบบเออแฟนๆแบบเดี๋ยวนี้เป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะไปจะไปดูไลฟ์แล้วก็เวลาเราเข้าไปจะเห็นแฟนๆเขียนถึงเราว่าแบบเออแบบพี่จามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เขาเรียกว่า เราก็จะไม่รู้จะตอบสนองจะเขาเรียกว่าจะจะตอบจะตอบสนองเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเดี๋ยวว่างๆผมก็จะมาไลฟ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม อืม
ก็อยากคุยกับทุกคนครับ
ค่ะเห็นแฟนคลับถามคำถามนี้บอกว่าไม่ถามไม่ได้เลย จริงๆสนิทกันหลายเรื่องแล้วความความสนิทความแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนิทกันมากขึ้นไหม เราสองคนเลย
สนิทนะ สนิทผมว่า เราอยู่ด้วยกันบ่อยเพราะว่าเรื่องงานก่อนหน้านี้คือคือตอนที่เราถ่ายตอนช่วงต้นปีเนี่ยเราอยู่ด้วยกันบ่อยมากมันกลายเป็นว่าเรายิ่งอยู่ยิ่งสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับทำงานเราคุยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับแต่ว่าเอาเป็นว่าจริงๆแล้วมันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อุ้ย เออ สนิทเพิ่มขึ้นต้องกอดคอเลยเหรอคะ
ฮะ
<laughs> ละเล่นค่ะ
เอานึกว่าเป็น
เรียนจ้าค่ะจ้าว่ายังไงบ้างเอ่ยจริงๆสนิทกันมากขึ้นไหมแบบคุยได้ทุกเรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกเรื่องเลยครับก็บางทีแบบอาจจะเครียดเรื่องบทหรือเครียดเครียดที่เราทำทำในซีนอะไรไม่ได้ก็จะแบบเออจะมีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ปรึกษากันใช่ครับ
อืมก็เกือบทุกเรื่องเลยเนาะ เขาเป็นเพื่อนพิเศษสุดไหมคะสำหรับเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าค่อนข้างพิเศษผมว่าพิเศษเลยดีกว่าเพราะว่าเอาจริงๆผมอ่ะส่วนใหญ่นะพอพอเริ่มเราตั้งแต่เรามีงานด้วยกันเนี่ยผมก็คุยกับเขาบ่อยบทไร้สาระอะไรเงี้ยเราคุยกับเขาบ่อยมากมันทำให้เราจริงๆมันก็ถามว่าสนิทไหมมันขนาดเนี้ยผมว่ามันก็สนิทแล้วนะเอาจริง
ใช่
อืม
ครับ
ใช่ครับ
เปิดให้จาเป็นคนสนิทเหรอคะ
ได้ครับใช่
พี่กินนิดนึงนะคะโอเคค่ะจาเป็นยังไงบ้าง
ก็สนิทกันมากขึ้นครับว่าเราอยู่ด้วยกันมาเขาเรียกว่ามันก็นาน
จริงๆนะปีกว่าละตั้งแต่ตั้งแต่เราเริ่มทำงานกันตั้งแต่เริ่ม
ใช่ ใช่
cast เรื่องแรกด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าเป็นปีกว่า
ใช่ สามร้อยหกสิบห้าวันอยู่ด้วยกันสามร้อยหกสิบหกวัน
เออฮะ
อืม <laughs>
อ๋อ กว่านะมันปีกว่ามันปีกว่า
อ่ะปีกว่า ใช่ครับก็อยู่ด้วยกันมากขึ้นแน่นอนความสนิทมันมากขึ้นอยู่แล้วครับ
ครับ
อืมก็เลยทำให้ทำงานด้วยกันง่ายขึ้นเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
อย่างงานต่อไปนี่จริงๆมีติดต่อมาแล้วหรือยังคะหรือว่าอยู่ด้วยกันแบบเป็นคู่ยาวๆอย่างนี้ไปเลย
อืมยัง
ยังไม่มีเนาะยังยัง
ใช่ยังยังไม่ยังไม่ได้มีอะไรครับใช่อันนี้ก็
ครับ
ก็คือยัง
โฟกัสตอนไปอะไรอย่างนี้อยู่ครับใช่
อืมอย่างที่บอกคือเต็มที่กับเรื่องนี้อย่างที่พูดมาตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้เราจะได้ดูเมื่อไหร่คะตอนแรกหรือว่ายังไงเอ่ยวันไหนยังไงเอ่ย
อืมตอนแรกของเราเนี่ย
ตอนนี้คือเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว spoil อีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
เรายังไงดีล่ะ
เกือบดีนะคุณห้ามผมไว้อะ
ต้องจิกตลอดเลยไม่มีใครไม่มีใครหลุดเลยแต่ก็คือเดี๋ยวใกล้ๆได้ดูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่เราเราเราบอกหน่อยเขาหน่อยก็ได้มั้ง
อืม
บอกนิดนึง
เป็น special เนาะ
เป็น special episode ครับ special episode ในช่วงกรกฎาคมครับใช่
ครับ
อืมใกล้มากเลย
รอติดตามเลยนะครับ
เนี่ยหลุด spoil ตลอดเล
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไป
ย
ใช่ไม่ไม่มีใครหลุดเลยตั้งแต่ได้คุยมาเนี่ย
ไล่อ่าน
<laughs>
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวแอบตอบคำถามแฟนๆในนี้สักสองคำถามนะคะ
ได้
ครับ
เขาถามบอกว่าเอ่ออะไรนะคะขอให้คู่กันตลอดไปยาวๆเลยได้ไหมคะ
อืมสา
ขอบคุณครับ
ธุ
<laughs> ว่ายังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีครับเราอยู่กับเขาแล้วสบายใจอะถ้าเราได้ทำงานร่วมกันได้มีความสัมพันธ์แบบนี้ร่วมกันผมว่ามันโอเคครับเราเราดีใจ
อืม
อืม
ครับ
ใช่ครับ
ได้ค่ะในนี้ถามถึงว่าร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกจะมี เอ็ม วี ไหมคะ
อื
อืม เอ็ม
ม
วี เหรอฮะ
เป็นมีเหรออ่ะ
เนี่ยหลุดเนี่ยหลุดไหมอันเนี้ย
อยากมี เอาไง
อ่ะให้ให้หน่อยครับใช่ก็เพราะว่ามีครับมีแน่นอนครับมีเพลงก็ต้องมี
เอาซะหน่อย
เอ็ม วีครับรอติดตามมันได้เลยครับผม
อ่า
ครับ
อืมแต่ก็เดี๋ยวมีความพิเศษแน่นอนแหละเนาะถ้าว่ากันไปในในส่วนของ เอ็มวี
ใช่ครับ
ได้ค่ะงั้นย้ำนิดนึงค่ะสำหรับแฟนๆ Day New Online ค่ะที่จะได้ปักหมุดรอ
ครับ
เอาไปแล้ว
ปักหมุดติดตามช่องทางต่างๆกันด้วย แล้วก็ ของจากับของเฟิร์สได้เลยค่ะ
ครับก็ฝากติดตามด้วยครับฝากเราสองคนใน ไอ จี นะครับจาจา เจ เจ เอ เจ สี่ตัวครับ
ครับของผมนะครับใน ไอ จี เหมือนกันครับ first underscore fh ครับผม
ครับ
แล้วก็ขอฝากซีรีส์ด้วยเนาะ
ใช่
Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถ แล้วก็ สามารถดูย้อนหลังได้ทาง LINE ที
ดูความต่างๆได้ค่ะ
วีครับ
แล้วก็ดูทางค่ายได้เนาะมี
ใช่
My Y เนาะ
ใช่ครับถ้า
สามารถดูเรื่องราว
ครับผม
ใครอยากรู้ความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของ
ต่างๆความ จ้ะ
Me My Y Official ครับผม
ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ติดตามหนูสองคนได้ทางโซเชียลที่บอกเมื่อกี้แน่นอนเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
ได้ค่ะ ยังไงฝากแฟนๆในนิวออนไลน์แล้วก็แฟนๆของ JaFirst ทุกคนเลยนะคะ อย่างที่บอกไปเลยว่าน้องๆเต็มที่มากๆ แล้วก็ทางค่ายก็จัดเต็มในการทำงานเรื่องนี้จริงๆ อยากให้รอดู แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องสองคนมีเพลงด้วยแหละ แล้วเขาก็มีความสนิทกันขึ้นด้วยแหละทุกคน <laughs> แต่จะบอกว่ายังไงก็เดี๋ยวไปฟินไปจิ้นกันต่อในซีรีส์นะคะ Don't Say No the Series ยังไงเจอกันค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ JaFirst บ๊ายบาย
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ